นั่งทานข้าวอยู่คิดว่าจะไปแล้วนะครับทานข้าวยังไม่ทันอิ่มเลยมากันแล้ว นะครับไม่ให้ผมไปเนาะก็ เตรียมรถเตรียมอะไรให้หมดอ่ะเอาไปรับรองแพทย์เอาไปถ่ายรูปเขาจัดการให้หมดเลยนะครับก็ไปสมัคร แล้วก็เลยท้ายที่สุดมาไม่ใช่ว่าไม่มีคู่แข่งก็มีนะครับ ก็มีคู่แข่งอยู่ท้ายที่สุดมาก็ได้เป็นรับเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน นะครับในปี39ทีนี้ปัญหาแม่กำปองตอนนั้นมันเยอะมากๆตั้งแต่เรื่องของถนนหนทางตั้งเรื่องของอาชีพรายได้เรื่องของทุนในการประกอบอาชีพทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็คือเป็นโรคคอพอกกันทั้งหมดนะครับเพราะว่าชาวบ้านที่นี่ไม่ชอบกินเกลือที่ผสมไอโอดีน นั่นคือปัญหาหมดเลยนะครับ ผมก็เข้ามาแล้วก็ต้องมานั่งคิดนะครับว่าจะต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ให้กับชุมชนยังไง ชุมชนมีปัญหาเราก็ต้อง มีปัญหากับเขาไปด้วยเรื่องการคมนาคมอะไรต่างๆนะครับ